สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อชนัญญาเทียวประสงค์นะคะทูโปรแคร์คือ MK13 ดีอย่างไรนะคะ จากที่เมื่อก่อนดิฉันมีปัญหาเรื่องหน้าดิฉันหยาบมากเลย แล้วก็เป็นหลุมสิวค่ะ แล้วก็เป็นฝ้าด้วยนะคะ จากที่หน้าหยาบหยาบก้านๆนะคะแล้วดิฉันใช้ไป 3 วันหูประทับใจมากเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าหน้าดิฉันเนี่ยตึงขึ้นเยอะเลย พอใช้ไปอาทิตย์หนึ่งมีคนมาทักค่ะว่าดิฉันไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้น ดิฉันก็เลยประทับใจผลิตภัณฑ์ทูโปรแคร์นะคะ ดิฉันเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะไม่ใสขนาดนี้นะคะ พอใช้ที่นี่รู้สึกว่าหน้าดิฉันเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ใสขึ้นที่สำคัญนะคะที่ฉันชอบมากๆเลยจากหน้าที่หยาบก้านกลายเป็นหน้านุ่มเนียนนะคะ แล้วก็ขาวมีออร่า ถ้าออกแดดนี่เราก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าหน้าเราจะแห้งแดดหยาบก้านหน้าเราจะเป็นปกติเลยค่ะ เมื่อก่อนแล้วดิฉันจะเป็นคนที่หน้ามันทุกวันนี้ดิฉันภูมิใจกับหน้าตัวเองส่องกระจกทีไรเอ๊ะทำไมหน้าเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ของ MK13 นี่สุดยอดเลยค่ะ